กลับกันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเหลือกับทางด้านนักวิเคราะห์อยู่นะคะ ก็คือคุณกรภัทรเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็สำหรับตลาดตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดเก้าหนึ่ง จุดค่ะ ก็บวกมา สามจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทด้วยกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอย่าลืมติดตามช่องทางรับชมรายการของเรานะคะ ก็มีหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ก็เริ่มกันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถดูได้ที่ Facebook ไลฟ์สดนะคะ ทางเพจ Business Line and Life นะคะ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งไปเลยค่ะ ก็จะมีทางด้านผู้สื่อข่าวของเรานะคะ มาพูดคุยข่าวเช้า แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจกันในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ไปต่อเนื่องที่ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด กับทางพี่ม่อนนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะสถานีสุวรรณภูมิก็มีตั้งแต่ สี่โมงถึง ห้าโมง หนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะคะ และที่สำคัญวันอาทิตย์อย่าลืมติดตามรายการของเราก็มีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่ทาง แปดสิบเก้าจุดห้า ค่ะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ทั้งทางสถานีวิทยุแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอัปโหลดขึ้นให้ใน Facebook ของ Business Line and Life ด้วยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้เรามี Facebook ของ Stock Review by Business Line and Life ด้วยนะคะ พี่ๆนักลงทุนท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ติดตามนะคะ ไปกดไลค์ให้กำลังใจผู้สื่อข่าวแล้วก็รายการของเราด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเพจที่เราเนี่ยได้ไปทำข่าวแล้วก็นำมาอัพขึ้นสดๆเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่อยากให้พี่ๆช่วยกันติดตามนะคะสำหรับเพจ Stock Review by Business Line and Life ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะ ผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะ จากบล.โนมูระพัฒนสินค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรคะ
ครับ สวัสดีครับหนุ่ย
ค่ะ วันนี้ตลาดก็ปิดบวกมา สามจุดนะคะ พรุ่งนี้เช้าจะยังไงต่อคะ
ครับตลาดก็ดูดูมีแรงส่งเชิงบวกต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
วันนี้สิ่งที่ดีของบ้านเราคงเป็นเรื่องตัวงาน Thailand Big Strategic Move นะครับ
อืม ค่ะ
ที่ทางผู้นำประเทศนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะครับดรสมคิดด้วยก็มาไล่เรียงนะครับในเรื่องตัวแผนนะครับการลงทุนภาครัฐนะครับที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
กับนโยบายนะครับที่รัฐบาลพยายามเร่งขับเคลื่อนครับทั้งเรื่องตัว
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์ เองนะครับรวมไปถึงแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องตัว
อืม
อี อี ซี แล้วก็มีการตอบข้อสงสัยนะครับในบางประเด็นที่ก็น่าจะดึงความเชื่อมั่นของทุนต่างชาติได้นะครับพอสมควรที่จะทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยน่าจะมีแรงส่งเชิงบวกว่าเราน่าจะเห็นภาพว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมทางเศรษฐกิจมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะตรงนี้เองก็คิดว่าตลาดเองเนี่ยจะค่อยๆนะครับมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็อยู่ในเทรนด์ของการค่อยๆ
ค่ะ
sideway up ขึ้นมานะครับ
อืม
แนวต้านเราให้ไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ในวันพรุ่งนี้ ส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดสี่ ที่เดิมครับ
หนึ่งห้าเจ็ดสี่ นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ
กลยุทธ์ก็จะเห็นหุ้นที่เราแนะนำนะครับมันก็เริ่ม sideway up ขึ้นมานะครับตามภาพของตัวทิศทาง ผลประกอบการนะครับที่หลายๆตัวอาจจะดูมีแนวโน้มเชิงบวกนะครับตัว
อืม
เอส เอ็น ซี ก็ sideway up ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแนวต้านที่ สิบห้าจุดแปด นะครับกับ สิบหกจุดสอง ก่อนนะครับแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ
อือฮึ
สิบห้าบาทยี่สิบ นะครับ ในส่วนตัว พี ที ซี วันนี้ก็ขึ้นมาปิดนะครับที่ เจ็ดสิบหก ตังค์นะครับก็เป็นภาพของการ sideway up นะครับก็ดู แนวต้านถัดไปนะครับที่บริเวณ จุดเจ็ดแปดนะครับกับบริเวณจุดแปดสองนะครับก็จะเป็นแรงส่งที่ทำให้ตัวหุ้นเองน่าจะมีภาพของการที่ค่อย
อืม
sideway up ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราชอบนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยนะครับก็จะมี มีเดียนะครับกับในส่วนของตัว กลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็จะเห็นว่าสองกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
ภาพของตัวเศรษฐกิจที่เริ่มดีขึ้นนะครับโมโนนะครับก็เป็นเทรนด์ของการ sideway up ขึ้นมาตัวนี้เราให้มูลค่าพื้นฐานที่ สี่บาทสิบสี่นะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปที่สามบาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็นตัว Plan B นะครับกลับไปยืนเหนือหกบาทได้ต้องบอกว่าภาพค่อนข้างดีนะครับเพราะ earning คิว หนึ่ง เองเนี่ยก็มีสัญญาณบวกด้วยนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงตัวไว้อะไรแต่ว่า ผลประกอบการในช่วงเดือนครึ่งนะครับของไตรมาสหนึ่งมันก็เร่งตัวขึ้นมาเป็นตัวบ่งชี้ว่า ธุรกิจกำลังมีการฟื้นตัวนะครับตรงนี้เองก็ทำให้ตัว หุ้นน่าจะมีแรงส่งต่อในช่วงไตรมาสสองก็ดูแนวต้านที่หกบาทยี่สิบนะครับ กับหกบาทห้าสิบแนวรับอยู่ที่ห้าบาทแปดสิบส่วนท่องเที่ยวก็ดูเอวันกับมิ้นนะครับในส่วนตัวอื่นที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงการพักตัวอยู่ก็จะมี
ค่ะ
หุ้นอย่างตัวการบินไทยนะครับพักตัวอยู่นะครับดีแลนด์นะครับก็พักตัว ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็หุ้นที่ mention ไปนะครับเราออกบทวิเคราะห์ในช่วงก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็เริ่ม outperform ต่อเนื่องก็คือหุ้นตัว พี เอ็ม Marketing นะครับนุ้ย พี เอ็ม
อ๋อ พี เอ็ม ค่ะ
ครับ พี เอ็ม ก็ตอนนี้คือ sideway up ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็เป็นภาพที่ยังคงสามารถซื้อลงทุนกันได้นะครับ value ไว้ที่ สิบเจ็ด บาทนิดๆนะครับสำหรับตัว พี เอ็ม กับภาพของตัวธุรกิจที่กำลังเติบโตการบริโภคภายในประเทศแล้วก็เป็นจุดที่เขาเริ่ม invest นะครับในต่างประเทศขยายตลาดเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ อืม นี่ก็คือตัวหุ้นทั้งหมดนะคะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ แล้วตัว เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะ
safety เป็น sideway up เหมือนเดิมนะครับจุดในการล็อก profit หน้า long หรือว่า stop loss ของคนเล่นรอบเนี่ยก็ดูที่บริเวณ เก้าเก้าสี่ นะครับข้างบนดูที่ หนึ่งพัน ครับ
ข้างบน หนึ่งพัน นะคะ
ครับ
แล้วทองคำค่ะ
เอ่อทองคำต้องขอโทษด้วยพอดีตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับอาจจะไม่เห็นราคาทองคำนะครับก็ขอเดี๋ยวข้ามไปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกรภัทรมากนะคะ ก็มาอัปเดตหุ้นเพิ่มเติมนะคะ ที่เคยแนะนำไปก็มีหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอ็น ซี พี เอส ที ซี นะคะ ก็มีตัวในส่วนของกลุ่มมีเดีย แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวมาด้วยนะคะ อย่างตัวของมีเดียก็มีตัวของโมโน แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวก็จะเป็นตัวของเอราวัณ แล้วก็ตัวของมินนั่นเองค่ะ สำหรับตัวไทยก็ยังคงพักตัวอยู่นะคะ ในมุมมองของทางด้านคุณกรภัทรค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาทองคำกันเลยนะคะ สำหรับราคาทองคำ